สวัสดีครับนะนะ มาอีกหนึ่งคันครับ กับช่วงคุยกันก่อนเอาไป test หรือทรมาน รอบนี้ก็กับ Shimano X Jackall ครับ Poison Glorious Crossover Re-Evolution ก็เป็นคันที่ Shimano กับ Jackall ผลิตร่วมกันในตระกูลซีรีส์ของ Poison ซึ่งก็อย่างที่เคยบอกนะครับ Poison ในซีรีส์เนี่ย ซีรีส์ช่วงที่เป็นของ Shimano X Jackall เนี่ย ก็จะมี Poison Adrena Poison Glorious แล้วก็จะเป็นตัวบนสุดที่เป็น Poison Ultima ส่วนซีรีส์ Poison เพียวๆของ Jackall เนี่ย ก็เคยพูดถึงไปแล้วก็จะมีเป็น Poison Heritage Poison Focus แล้วก็ Poison the Musketeer แต่ตอนนี้เรามาดูกันกับซีรีส์ที่เป็น Jackall X กับ Shimano ก็คือ Poison Glorious คันนี้เป็นคัน หกฟุตสิบ ครับ ได้มาสภาพดีจัดๆเลย ซองเนี่ย หมดความหมายละ ซอง มา เราไปว่ากันที่สเปคคัน ผมกลับคันหน่อย จะได้เห็นชัดๆ ตัวด้ามคันเนี่ยครับ เป็นไม้คอก ซึ่งตอนนี้ผมทา ยู สี่สิบ ไปแล้ว นี่ทาไปแล้วนะครับ อ่ะ ดูด้านนี้ก่อน เดี๋ยวด้านนี้ผมมันติด คันเนี่ย ตัวเนื้อ blank เขาเนี่ย เขาเป็น blank แบบ High Power X แล้วก็พันด้วย Spiral X ทับอีกทีหนึ่ง ในสโลแกนนะ ในคอนเซปต์คันก็จะเป็น Shimano Infinity Carbon Tape อ่ะ ดูเนื้อ blank กันใกล้ๆครับ ก็คือเนื้อ blank เนี่ยเขาจะต่างกับเนื้อ blank ของคัน Poison Adrena ซึ่งถามว่ามันจะไปเหมือนกับอะไร ก็สำหรับนานะที่ไม่อยากไป Ultima ก็จบที่ Glorious ก็ได้ครับ เนื้อ blank เหมือนกัน ด้ามคันเนี่ยเป็นคาร์บอน monocoque ส่วน Reel Seat เนี่ยเป็น ซี ไอ โฟร์ Plus ซึ่งเป็นคาร์บอนขึ้นรูปขึ้นมา Reel Seat เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับอ่ะ Foregrip มีความคล้ายคลึงกับ Ultima นะครับ แต่ Ultima จะเป็นสีดำทอง ซึ่งผมมองว่า Foregrip Ultima อย่างสวยเลย ตอนนี้มีสั่งคันคันหนึ่งเป็นคัน Queen Air King ซึ่งอะไรในหลายอย่างอ่ะมันเหมือนกับ Poison Ultima มาก แต่เนื้อ blank เนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนครับ แต่คือคัน Queen ก็เป็นคันดีคันหนึ่งเดี๋ยวของมาถึงเดี๋ยวจับรีวิว เราข้ามคัน Queen ไปก่อน เรามาอยู่กันที่พระเอกตรงนี้ก่อนครับ ด้ามเนี่ยเป็นคาร์บอน monocoque คันเนี่ยวางไกด์ทั้งหมด สิบ ตัว เป็นไทเทเนียมไทเทเนียม frame วงในเป็นซิกนะครับ เป็นส่วนตัวไกด์สามตัวล่างเนี่ยเป็น K guide ซึ่งเขาจะมีคันที่เป็นลง K guide หมดด้วย ที่เหลือเนี่ยเป็น semi micro หมดเลยครับ สิบ ตัว เป็น Fuji K frame ด้ามคัน ด้ามคันเป็นคาร์บอน monocoque ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นชื่อรุ่น สเปคของเขาก็คือ Mighty Stinger คันเนี่ยเป็นหกฟุตสิบท่อนเดียว อ่ะ ยังไม่ได้ว่ากันถึง weight คันเลย weight คันเป็น สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ Max พี อี ห้า โฟกัสไหมอ่ะ โฟกัสแล้ว ซึ่งมันตรงสายงานตรงสเปคผมเลย weight หนักๆ เน้นเอาไปงัดหนักๆ ก็เหมือนเดิมครับ เอาไป test กับอะไรนะคงไม่ต้องถามกันแล้วครับ หรือว่าน้าที่เข้ามาใหม่ๆ ก็อาจจะยังไม่รู้ก็คือเอาไป test กับเทพาเนี่ยนะครับ เจ้าพญาแคทฟิชปลาที่ผมมองว่าเทียบกันหมัดต่อหมัดแล้วเนี่ย ปอนต่อปอนเขาวิ่งดุดันกว่าปลาบึกวิ่งดุดันกว่าปลาช่อนอเมซอนเยอะเลยครับ เทพา อยากให้น้าได้มาลองครับ มาเจอกันที่บ่อมาคุยมาเมาส์กันมาตกปลาเล่นกันครับ เหยื่อไม่มีเปิดกล่องผมหยิบเลย ผมไม่ซีเรียสขาดได้ไม่มีปัญหา เพราะเหยื่อตัวสิบกว่าบาท <laughs> เต็มที่ครับ ตัวขออาจจะแพงกว่าเหยื่อที่ผมใช้ชั่งน้ำหนักคันกันครับ ตามสเปคคันก็คือหนึ่งร้อยเท่าไหร่เนี่ยแหละ สิบกว่ากว่ากรัมนะ คันหนักหนึ่งร้อยสิบกรัม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบกรัมครับ ตีบวกลบ อันนี้คันลอยหมดทุกส่วนแน่นอน balance คันอ่ะ ดีนะนะนะอาจจะแบบงงกับคำว่า balance คัน balance คันเนี่ย อยู่ คันไม่ทิ้งไปทางท้ายแล้วก็ไม่ไปข้างหน้าครับ พอประกบรอกเนี่ยก็จะพอดีกับที่อยู่กลางๆคัน ท้ายๆคันเลย ซึ่งตระกูล Poison น่ะ ถามว่าจำเป็นไหมครับนะ ต้องไปอันติมาตัวท็อปสุด สำหรับผมนะ ส่วนตัวผมนะ ไม่จำเป็นจริงๆครับนะ หลักการซื้อคันของผมนะ ซื้อคันส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวที่เอาไปใช้งานเองเนี่ย ผมจะไม่ได้มองยี่ห้ออะไรมากมายเท่าไหร่ หลักๆผมมองที่ blank ครับ ผมมองที่ blank คันอย่างแรกเลย คันบางรุ่นบางยี่ห้อก็ใช้ blank เหมือนกัน บางอย่างก็อ่ะเราว่ากันที่ตัว top ๆหน่อย ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น blank X-Talk ของ Daiwa หรือว่าที่จะเป็น เอ็กซ์ สี่สิบห้า สาม ดี เอ็กซ์ อะไรของ Daiwa ก็ลักยุคหลังๆเนี่ย คัน Daiwa บางตัวก็หันมาใช้ blank ของ Torayca Torayca คือบริษัทผลิต blank กาไฟคันที่ถูกยกให้เป็นบริษัทที่ผลิตกาไฟคันที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ถามว่าแต่ละคันเนี่ยบางยี่ห้อก็ใช้ blank Torayca เหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างเลย เอาแบบว่ากันแบบเอาแบบขีดสุดเลยนะอะไกด์เป็น Fuji K-Frame ไอ้ K-Frame วงในผมให้เป็น Torzite เลย เอาตัวดีสุดเลย reel seat เป็นคาร์บอนเหมือนกัน วางไกเท่ากัน blank เดียวกันจำนวนทุกอย่างเท่ากัน แต่บางทีก็ราคาต่างกัน เพราะว่ายี่ห้อ เพราะว่าแบรนด์เลยจริงๆครับ นั่นคือหลักการส่วนตัวของผมนะ เวลาผมซื้อคัน ผมจะไม่ค่อยอิงว่าอุ้ยมันต้องคันนี้สิ มันต้องคันนั้นสิ คันตั้งสามหมื่นกว่าสี่หมื่นคันก็คุณภาพตามราคาครับนะ อันนี้ผมไม่เถียง แต่บางทีก็คำว่าคุณภาพตามราคามันก็มีคำว่าแบรนด์ติดมาด้วยครับ ซึ่งอย่างที่บอกถามผมว่าไปอันติมาดีไหมครับนะ ไปก็ได้ครับ ถ้าน้าอยากสุด ไม่มีปัญหาเลยครับ ถือแล้วหล่อโคตรแน่นอนอัลติมาแต่ถ้าสำหรับผมนะ ถ้าจะเล่นซีรีส์ Poison เนี่ย ถ้าจะจบผมก็จบแค่ที่ Glorious เนี่ยครับ หรือไม่ก็เป็น Poison เพียวๆ ตอนที่ถ้าที่ยังเป็นแค่ Jackall ทำก็คือ Poison Musketeer ซึ่งมันหายากมากอะ่ะ เดี๋ยวไว้เอากลับมาจากญี่ปุ่นให้ดูคันหนึ่ง สวยไหม ก็อันนี้ขึ้นอยู่ที่ความชอบแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าสาวก Shimano ถามมาเยอะนะครับ Shimano หายไปเลยครับ เอาเป็นคันก่อนแล้วกันนะครับ รอกใจเย็นๆนิดนึง ยังไม่ได้จับมาหลายตัว มีจับอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ได้ออกมารีวิว ส่วนรอบนี้ก็ดูเป็นคันก่อนนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ คันเบา เหนียวไหมเหรอ ก็เดี๋ยวรอเอาไปงัดก่อน แล้วก็รู้ครับว่าเหนียวไหม สวยนะ ผมว่า Jackall ผมให้เครดิต Jackall แล้วกัน Jackall ทำคันสวย พอมาประกบคู่กับ Shimano ที่ reel seat เป็น ซี ไอ โฟร์ ก็ก็ยิ่งสวยครับ อย่างอัลติมาเนี่ย ผมไม่ชอบแค่ตรงตูดคัน อย่างที่ผมบอกตลอดเลยคือผมไม่ชอบตูดคันที่มันเป็นแบบตูดตัดตูดแหลมๆอ่ะ เพราะเวลางัดปลาบางครั้งอ่ะผมเอาคันปักตรงช่วงท้อง หรือว่าตรงแถวแบบท้องน้อยอะไรแบบเนี้ย พอปลายคันแหลมๆปักลงไปแล้วงัดเนี่ย อือหือ เจ็บ <laughs> อย่างเงี้ย โอ้ยสบาย งัดมัน ก็ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวก็ต้องมีอ่ะนะปล่อยไหมคันนี้ยังไม่ปล่อยหรอกครับนะดูเก็บให้ผมเก็บคันไว้ใช้บ้าง <laughs> ผมก็ต้องตกปลาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไป test อย่างเดียวผมก็มีไปตกบ้าง บางทีไปตกเล่นอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ่ายคลิปก็มีครับเยอะแยะ เก็บไว้ผมใช้งานบ้างครับ ส่วนคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังกัน มีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรก็คอมเมนต์ไม่ได้ครับเต็มที่ครับนะจะ เพิ่มจากสิ่งที่ผมขาดไปหรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคอมเมนต์ได้เต็มที่ครับไม่ต้องเกรงใจนะที่ได้ประโยชน์คือนะที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ครับ ไม่ต้องกังวลว่าผมจะเสียหน้าหรืออะไรครับไม่มีปัญหาครับจัดไปเต็มที่เต็มเหนียวได้ครับช่องเราเปิดกว้างขอแค่คอมเมนต์กันแบบสุภาพนะครับอย่าด่าทอกันแค่นั้นพอแล้วครับนะที่เหลือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักตกปลาด้วยกัน คอมเมนต์คุยกันเต็มที่ครับผมไม่ว่าอะไรเลย ก็ตามนี้ครับเดี๋ยวมีคุยกันก่อน test อีกหนึ่ง สอง อีก สองคันแต่รอบนี้ก็ ยังเป็นคันจากฝั่งอาบูตระกูลแฟนตาซิสตาเป็นคันอะไรบ้างเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่กับ คุยกันก่อนเทส คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ